สวัสดีครับก็กลับมากับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการใช้งานของ Google Sheet ต่อนะครับนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการจัดรูปแบบฟอนต์นะครับนะรูปแบบตัวหนังสือนะครับใน Google Sheet ทำยังไงนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับถ้าเราทำงานไปนะครับนะ เราก็ จะมีการพิมพ์นะครับพวกฟอนต์พวกอะไรนะครับนะเข้าไปใน Google Sheet แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะจัดรูปแบบทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับก็ให้ท่านนะครับเอาเมาส์ไปชี้นะครับนะ เซลล์ที่เราต้องการจะจัดรูปแบบนะครับ เวลาจัดเลือกอาจจะใช้การเลือกแบบ หลายๆเซลล์แบบนี้ก็ได้นะครับนะหรืออาจจะเลือกจัดรูปแบบทีละเซลล์ก็ได้นะครับ เช่นผมต้องการที่จะจัดรูปแบบ กลุ่มนี้นะครับนะก็ ใช้เมาส์คลิกนะครับนะแล้วก็ทำการลากนะครับนะลากลักษณะนี้นะครับนะลากลงไปนะครับ ทีนี้เวลาเราต้องการที่จะจัดรูปแบบเซลล์นะครับนะมันก็จะมี ตัว toolbar นะครับอยู่ตรงนี้นะครับให้เราจัดรูปแบบเซลล์ได้นะครับ เช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบของตัวหนังสือนะครับนะก็ ท่านสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าท่านต้องการที่จะใช้แบบไหนนะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็นแบบสารบัญดูนะครับ หรือแบบ ทาโฮมาอย่างเงี้ยนะครับ ฟอนต์มันก็จะเปลี่ยนไปตามรูปแบบนะครับที่เรากำหนดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขยายนะครับขยายให้ตัวฟอนต์ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะครับ ก็ ลองคลิกดูนะครับนะถ้าบวกนะครับนะ ตัวฟอนต์นะครับตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าคลิก ตัวเครื่องหมายลบนะครับนะตัวฟอนต์ก็จะเล็กลงนะครับตามที่เรา คลิกไปแต่ละครั้งนะครับก็จะเพิ่มไปทีละ point นะครับลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจัด หนานะครับนะถ้าคลิกลงไปนะครับก็บางนะครับคลิกทีก็หนานะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดเอียงนะครับนะ อันนี้เอียงนะครับ หนาแล้วก็เอียงด้วยนะครับนะ ถ้าไม่หนาก็เอียง ไม่หนาแล้วเอียงก็กดตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ขีดทับนะครับลองดูนะครับ ขีดทับนะครับตัวหนังสือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจัดสีนะครับสีผมจัดตัวหนาก่อนนะครับ จัดสีก็จะเป็น คลิกลงไปนะครับก็จะมีสีขึ้นมาให้เลือกนะครับนะ สีขึ้นมาให้เลือก เช่นผมต้องการจะเป็นสี สี น้ำเงินอย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิกลงไปนะครับนะถ้าต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็เลือกได้ใหม่นะครับ แต่ ฟอนต์เหล่านั้นนะครับนะตัวหนังสือเหล่านั้นต้องถูกเลือกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเติมนะครับนะเติมสีนะครับนะเข้าไปในเซลล์นะครับ เช่นถ้าใส่สีเขียวเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีเฉพาะนะครับ ก็คลิกก่อนนะครับ ผมจะใส่สีเหลืองเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ใส่สีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตีเส้นขอบตารางลักษณะเนี้ยนะครับเส้นขอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการจัดนะครับจัดกลางนะครับ จัด ชิด ซ้ายขวานะครับ เช่นตัวนี้นะครับมันจัดกลางอยู่นะครับ ผมต้องการที่จะ ชิดไปทางซ้ายนะครับ ก็คลิกนะครับ ข้างหนึ่งก็จะไปทางข้างซ้ายนะครับ ถ้าจะไปชิดขวานะครับ ก็ เลือกนะ ถ้าจะไปจัดกลางนะครับ ก็เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดข้อความแนวตั้งนะครับ ลองคลิกดูนะครับนะ ผมลองอันนี้จัดให้อยู่กลางเลยนะครับนะจัดกลางเลยนะครับลองลากมาดูนะครับ ตัวนี้ให้อยู่กลางทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ให้ไปชิดด้านบน นะ ตัวนี้ไปชิดด้านล่างนะครับนะจะสังเกตว่าตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปนะครับนะ จัดข้อความแนวตั้งอันนี้เป็นการตัดข้อความนะครับนะ ตัดข้อความลงไหมนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ต้องเป็นเหมาะสำหรับข้อความยาวๆนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการหมุนข้อความนะครับนะ หมุนแบบไหนนะครับ ก็คลิกนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับหลายๆแบบนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมทำอยู่กับเซลล์เนี่ยนะครับ หมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้นะครับนะมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับนะ หมุนแบบนี้นะครับนะก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดรูปแบบข้อความนะครับ หรือการจัดรูปแบบฟอนต์นะครับใน Google Sheet ทำยังไงนะครับนะก็สามารถที่จะจัดรูปแบบได้หลากหลายนะครับนะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ